กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกาจนค่ะกราบคารวะคุณลุทุกท่านค่ะเจริญธรรมพี่น้องทั่วโลกค่ะ ชื่อโยธกาลือเซนแบกชื่อทางธรรมแจ้งศีลอายุห้าสิบ แปดปีอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะ ก็ <laughs> ก็ขอเล่าสภาวะนิดหนึ่งก่อนก็แล้วกันเห็นว่าไม่มีไม่มีพี่น้องยกมือหลายคนก็ชั่งใจอยู่ว่าเราจะยกมือหรือเปล่า <laughs> เราจะมาร่วมบำเพ็ญด้วยหรือเปล่าแล้วก็มาคิดนะนะว่าเราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าดีเนาะวะเนาะ <laughs> ก็เลยโอเคก็ก็ขอเล่าเรื่องงานกันแล้วกันนะคะพี่ก็ยังทำงานอยู่นะคะยังต้องเลี้ยงชีพอยู่ก็เกี่ยวกับการทำงานก็คือมันก็มี แค่อะไรล่ะมันก็เห็นใจตัวเองว่าเรายังไม่เป็นกลางแท้ๆนะคะที่คือเราเหมือนปฏิบัติเราไม่ได้ เทียบเทียบเทียบเท่าก็ลูกค้าทุกท่านอะไรเงี้ยนะเราเห็นใจที่เห็นชัดเจนก็คือ เออก็คือเมื่อสองวันที่ผ่านมานะก็ลูกค้าก็นัดมาทางโทรศัพท์นะคะ ก็แต่เราก็ไม่เห็นตัวแต่ท่านก็พูดไม่ค่อยชัดเนาะพูดคือ เออดูเสียงก็คงจะ เป็นต่างชาติที่เขามาใหม่อะไรเงี้ยนะแล้วก็ เราก็พูดเนาะพอมาถึงพอมามาพอมาถึงนวดแล้วนะท่านก็ ไม่มั่นใจเราก็บอกนะเออ นวดแผนไทยจริงๆนะอะไรเงี้ยนะท่านก็โอเคเงี้ยนะท่านท่านก็บอกว่าถ้าเธอจะคิดจะนวดอย่างอื่นเธอก็ต้องคุณก็เออไม่ต้องนวดแต่ท่านก็โอ้ทำแต่เราที่คณะที่เราทำงานน่ะนะเราก็ เราก็เรามีความไม่มั่นใจนะนะที่นี่เราก็โอเคเอาคำภาวนาเนาะภาวนาที่แบบเจริญเมตตานะคะว่าเออเราคิดดีขอบคุณนะที่ท่านมาใช้บริการของเราอะไรเงี้ยก็คือ เออพูดง่ายๆก็พูดในใจเนาะว่าเออคุณไม่รู้นะว่าเราทำงาน เอออันนี้มันเป็นการเข้าใจผิดอะไรเงี้ยนะแต่ท่านก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะคะแต่ก็เราก็ตั้งใจทำงานของเราเต็มที่นะก็คือนวดจนก็คือ เออท่านก็พูดง่ายๆเออเป็นคนผิวดำนะคะที่นี่แบบแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเออทางเออ ไม่เออเป็นเป็นเป็นแขกนะคะเป็นแขกนะคะแต่ที่นี่พอนั้นเราเราเห็นความที่แบบเออเราก็หาทางนี้ที่ไรนะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เราอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็พูดง่ายแล้วก็มองทางอ่ะนะที่นี่พอนั้นแต่ท่านก็สงบนะคะเราก็เทเมตตาเนาะแต่เหมือนเหมือนเมตตาเมตตาได้ทุกคนเราจะทำงานของเราเต็มที่เราเราทำเด็กเออเราเอา แรงงานของเราเน่ะเพื่อแลกก็ทรัพย์ที่จะนั่นนะนะเราก็ทำไปด้วยก็เจริญเมตตาแต่ก็พูดง่ายก็ เราก็ทำเต็มที่จริงๆนะคะอันนี้ก็คือ พอพอตอนที่จ่ายเงินนะคะตอนที่ท่านมานะท่านพูดไม่ชัดเลยนะแต่จ่ายจ่ายเงินนะพูดชัดเจนเลยค่ะ perfect ด้วยเลยนะคะแล้วเราก็เออไม่รู้ว่าเออท่านแกล้งทำว่าท่านไม่เข้าใจความหมายที่เราพูดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแต่เราก็โอเคเออขอบคุณที่ท่านมาถ้าอะไรเงี้ยนะแต่พอลูกค้าคนต่อไปก็เป็นลูกค้าใหม่เหมือนกันนะคะเป็น เออแต่เป็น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 คนที่นี่ค่ะก็คือแต่ท่านก็มาด้วยความพอเรานวดเราเห็นความแตกต่างจากที่การที่เรานวดคือใจเราสงบมากกว่าคนที่คนนั้นที่คนคนแรกที่นวดนะคะถึงเราจะพยายามนิ่งหรืออะไรเงี้ยแต่มันแตกต่างกันชัดเจนเราก็มาเห็นใจแล้วโอ้นี่นะที่ว่าเราปฏิบัติทุกคนไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะก็คือ พูดง่ายๆมันเป็นสัญชาตญาณนะเนาะของของการระวังตัวกับการที่เราทำแบบแบบแบบเบียดหรือที่ ที่ที่อีกอย่างหนึ่งนะคะนี่ก็คือไม่รู้ว่ามันจะสมควรจะ <laughs> อะไรมาเล่าในนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็พูดในถึงทางเป็นกลางก็คือเห็นใจของเราเองนะคะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เป็นกลางคือเรามาปฏิบัติ ถึงจะทำเต็มที่แต่พอมาเปรียบเทียบอีกลูกค้าท่านหลังนี่เรารู้สึกว่าเราสงบมากกว่าเรามีความเชื่อใจคือเราเราเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยกว่านะคะอันนี้ก็คือสภาวะแต่เราก็มาพอมาดูตัวเออนี่นะจริงๆเรายังทำความเมตตายังไม่ถึงจิตถึงใจก็คือเราทำงานเออเราก็แลกทรัพย์มานะนะแต่การทำงานของพี่พี่ก็บอกว่าเออเรายังต้องเลี้ยงชีพอยู่เราจะทำด้วยใจที่เออคือเราจะทำงานของเราเต็มที่ด้วยใจที่เราบริสุทธิ์เราจะไม่คิดอกุศลต่อลูกค้าหรือว่าเออลูกค้าคิดอกุศลต่อเราอะไรเงี้ยนะเราก็จะเมตตาท่านอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือการบ้านที่พี่ส่งนะนะแล้วก็คือเราก็เป็นครั้งนี้ก็เป็นการดีที่เราได้เห็นใจตัวเองว่าคือเรายังไม่เป็นกลางถึงจะไม่เยอะมากนะคะแต่เรายังเห็นความว่าเรายังเอ่อมีความระแวงระไวเอ่อเมตตายังไม่จริงนะคะอันนี้ก็คือถ้าคุณลุท่านเห็นความแตกต่างของพี่หรือว่าความคิดของที่มุมมองของคุณลุก็เอ่อ อะไรอะไรเอ่อช่วย ช่วยช่วยช่วยกระจายเอ่อเอ่อกิเลสตัวของพี่หรือว่าตัวพี่ตรงนี้ตรงนี้ที่พี่ยังไม่รู้ ทั้งหมดเลยนะคะ <laughs> เชิญเลยค่ะ
อ่าอนุโมทนาค่ะพี่โยเอ่อพี่เดือน พี่พี่พี่เดือนมีความกลัวกังวลใช่ไหมคะในช่วงของคนแรกนะมันก็เป็นความกลัวกังวลใช่ไหมคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าอันตรายเนาะ
ค่ะ
ที่เข้ามามันก็เป็นสัญชาตญาณอ่อนว่านะ มันเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดนะค่ะพี่พี่โย แต่ทีนี้ในช่วงที่เรายังมีความกลัวกังวลอยู่
จ้ะ
ใจเรามันก็ยังยัง เราก็ทำงานไปด้วยความกลัวกังวลนะคะ แม้ว่าพี่จะพยายามที่จะคิดดีๆแต่ว่ามัน มันก็ยังแสดงออกมาให้เห็นว่าเออพอเรารู้สึกคนหลังเนี่ยเรารู้สึกปลอดภัยกว่าใจเราก็ ก็คลายอะค่ะมันก็คือความแตกต่าง ที่เห็นได้ชัดก็คือว่า เวลาเรากลัวกังวลหวั่นไหวเนี่ยตัวเรามันก็จะเกร็งมันจะอะไรเนี่ยใช่ไหมคะมันก็เป็นธรรมชาติการที่จะเอาตัวรอดนั่นแหละ แต่ถ้าสมมติว่าพี่โยทันว่าเฮ้ย ถ้า เรามีวิบากร้ายนะ ที่จะต้องได้รับมันก็ต้องได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่ากล้ากล้าที่จะให้ดีหรือร้ายเกิดขึ้นในขณะที่ อ่าตรงนั้นนะคะหมายถึงว่าใจเรามันวางได้นะคะแต่ทีนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะออนก็ไม่ไม่รู้ว่าถ้าออนเจอสถานการณ์ออนจะวางใจยังไงนะแต่ว่าในสถานการณ์
พี่ พี่พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
ไม่มีเพื่อนเลยเหรอคะไม่มีคนอยู่กับพี่โยเลยเหรอคะ
เออตอนนี้พี่ทำคนเดียวค่ะเอออันนี้ตอนตอนนักขณะนั้นพี่ก็คิดอะนะถ้าเราเคยทำอะไรมาเนี่ยเราก็คงต้องเจอต้องเจออะไรเนี่ยนะนะแต่พูดง่ายถ้าแต่ก่อนยิ่งกว่านี้นะแต่ก่อนเขาเรียกอะไรพานิกกว่านี้เราเราก็จะขึ้นอะไรไม่รู้จะทำอะไรดีอะไรเนี่ยแต่ท่านก็ไม่ไม่มีปฏิกิริยาอะไรแค่ใจของเราเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยนะคะเหมือนเออเหมือนเหมือนเหมือนเราเราคิดอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆมันก็ เราดูลักษณะท่าทางมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะแต่ว่า แต่เราก็คิดนะนะว่าเออเราไม่เคยถ้าเราวิบากกรรมที่เราเคยทำอะไรมาอะไรเงี้ยนะก็คือมันก็มันก็เป็นไปได้เนาะคนก็มันก็มีสองทางคนมองดีคิดดีคนคิดไม่ดีอะไรเงี้ยนะแต่ท่านก็ เออนิ่งมากเลยค่ะก็นิ่งนิ่งมากแต่ความกลัวของเราคือเราเห็นกิริยาท่าทางตอนแรกอะเนาะนั่นแหละค่ะมันก็เลยคิดแต่พี่ก็คิดถึงวิบากกรรมท่านั่นนะเนาะถ้านั่นมันก็เป็นวิบากของเราเนี่ยเนาะก็เราก็ยอมรับตรงนี้นะคะแต่ว่าก็เห็นก็คือพอท่านออกไปมันก็ทำเต็มที่นะเต็มเต็มร้อยเลยนะคะแต่พอลูกค้าท่านหลังมาแล้วมันเห็นความแตกต่างของเราจริงๆนะคะเลยเลยมาเปรียบเทียบว่าเออเรายังไม่ปฏิบัติไม่ ไม่อะไรไม่เป็นกลางนะคะ <laughs> ก็คือเห็นใจตรงนี้นะคะที่เอามาเล่านะคะ จ้ะ
ค่ะก็คงจะเป็นก็ก็ใช่แหละเนาะเพราะว่ามันมันสภาวะที่เราได้ได้รับเนาะ คือตอนนั้นมันระวังไม่ลงไงถ้าระวังว่าเออ เออจะเกิดอะไรก็ให้มันเกิดถ้ามันเป็นวิบากร้ายที่เราต้องรับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเราเราวางวางทั้งคนแรกแล้วก็คนสุดท้ายนี่ถ้าเราวางตอนตอนคนแรกมันยังวางไม่สนิทไงพี่พี่พี่โยก็เลยเห็นเห็นความแตกต่าง เพราะว่าตัวมันยังเกรงเกรงอยู่ใช่ไหมล่ะทีนี้พอมันเกรงเกรงอยู่อะใจเรามันวางยังไม่สนิท <laughs> ทางทางที่เราก็พิจารณาไปนั่นแหละ อืมมันก็เลยเกิดเกิดความแตกต่างให้พี่โยเห็นได้ชัดนะคะ
ค่ะ
แต่ออนว่ามันในส่วนหนึ่งมันก็เป็นสัญสัญชาตญาณเนาะการที่จะเอาตัวรอด <laughs> เวลาเกิดความกลัวกังวลนะคะที่อาจารย์พูดบอกว่าเวลากลัวมากๆมันก็จะเกร็งใช่ไหมคะกล้ามเนื้อเกร็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นตรงนั้นแหละแต่ทีนี้ตอนนั้นมันยังคลายไม่ทันไงเพราะว่าเรายังกลัวอยู่ ค่ะ ค่ะก็จะประมาณนั้น
จ้ะขอบคุณค่ะ <laughs> ก็เห็นเหมือนกันค่ะเห็นเห็นว่าเราพูดง่ายๆก็ถึงว่าคือมันไม่มันไม่โล่งมันไม่สบายทันทีนะมันก็ไม่ถึงแต่เราก็คิดถึงวิชาที่เราเรียนมานะคะก็คือป้องวิชาป้องกันตัวหรือยูโดที่เราเรียนมาว่าเราจะเอามาใช้ตรงไหนนะคะนี่ก็คือความคิดที่แบบคิดอกุศลของเราด้วยนะคะ
พี่โย เออนั่นแหละสิแต่ทีนี้ถ้าถ้าเราเราวางเนาะอะไรก็เกิดก็ให้มันเกิดถ้ามันจะเป็นวิบากร้ายที่เราจะต้องได้รับเราก็ยินดีที่จะรับและก็ชดใช้ใช่ไหมคะถ้ามันเป็นวิบากร้ายที่เราต้องรับเราคิดแบบเหมือนกับที่เราว่าโสโสสุดนะนะเหมือนกับที่อ่า เหมือนกับตายก็ให้มันตาย <laughs> เป็นไงเป็นกันอะไรอย่างเงี้ยนะเออ คือเราวางได้
แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยท่านนะนะท่านก็ท่านอาจจะไม่คิดอะไรเลยแค่ช่วงแรกที่คำพูดขอ่งท่านทำให้เราทำให้เรานั่นน่ะนะจ๊ะก็แบบพูดง่ายๆมันก็อยู่ที่ใจเราเนาะค่ะ
ใช บางที เออ เราอาจจะ
<laughs> จริงๆ
ค่ะ ใช่เพราะว่าใจเราอาจจะไป คาดเดา อ่าหรือว่าไปเพ่งโทษด้วย <laughs> อาจจะมันมีหลายตัวนั้นมันมีทั้งเพ่งโทษด้วยแล้วก็ไปเดาใจท่านด้วยว่าท่านคิดไม่ดีอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละแต่แต่จริงๆถ้าเราเชื่อเรื่องวิบากกรรมเนาะพี่พี่โยอ่อนว่าถ้าเราเชื่อเรื่องวิบากกรรมว่าเราหรือใครจะได้รับอะไรนะมันเราทำมาทั้งนั้นมันจะไปโทษเขาไม่ได้หรอก แม้ว่าเขาจะทำร้ายเราจริงๆนะคะ มันก็ยังไม่ใช่ไปโทษเขา มันเป็นวิบากร้ายของเราที่เราจะต้องได้รับนะคะพี่โย เออ เพราะว่าถ้าท่านทำก็เป็นวิบากร้ายของท่าน
ค่ะ
แต่ที่เราได้รับนะมันของเรานะคะพี่โย ถ้าเราลงใจตรงนี้ แบบ เชื่อชัดตรงนี้มากๆแล้วว่า เออ ถ้ามันเป็นวิบากร้ายที่เราจะได้รับนะเราก็จะไม่กลัวกังวลนะคะ เราก็จะยินดีชดใช้ ยินดีให้มันหมดไปอย่างเงี้ยนะคะพี่โย เออ พอเรามันยังไม่ลงตรงนี้ไง เราไม่เชื่อชัดตรงนี้สักเท่าไหร่ เออ มันก็เลย มันก็เลยกลัว ค่ะ อืม
ค่ะพี่ก็พูดง่ายๆพี่ก็บอกตัวเองซ้ำๆนะคะแต่มันยังเอ่อพูดเรื่องวิบากกรรมเนาะมันแต่พี่ว่าเราก็ทำได้เป็นบางครั้งนะคะบางครั้งมันก็ทำไม่ได้ก็คือมันยังไม่ถึงจิตถึงใจนะคะพี่ก็เห็นตัวตรงนี้แหละค่ะแต่พี่ก็จะพยายามภาคเพียรนะคะขอบคุณคุณลูกแอลค่ะ
สาธุค่ะพี่โยอ่อนว่าก็เขาก็ดีนะทำให้พี่โยได้เห็นกิเลสตัวนี้ว่า เออ เรามันยังยัง <laughs> เรายังไม่โสสุด เรายังกลัวอยู่
ค่ะ
ค่ะแต่อย่างน้อยเราก็ นั่นแหละและและได้เห็นตัวกิเลสตัวที่เราเปรียบเทียบได้เออกับคนหนึ่งที่มีกับคนหนึ่งที่ไม่มีมันเป็นยังไงเนาะ ค่ะอนุโมทนากับพี่เยอะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้นะคะคิวว่างนะคะพี่ ยังยังคุยกันได้ต่อนะพี่โยถ้าพี่สะดวกจะ <laughs> มีเรื่องอื่นส่งไหมคะ
เออ ของพี่ก็มีหลายตัวนะคะบางทีก็เอ่องั้นก็ถ้าถ้าไม่มีพี่น้องท่านไหนก็ในมีเมื่อมีโอกาสว่างเลยเนาะก็ขอต่อกันแล้วกัน <laughs> ก็ ก็ มีความอะไรเขาเรียกอะไรเออ แต่ก่อนก็เป็นคนที่ชอบพูดเร็วเนาะก็ยังพูดเร็วเหมือนเก่าเหมือนเดิมแต่มันก็ถึงเราจะระวังสำรวมแค่ไหนก็ยังพูดแบบบางทีเราพูดอะไรที่เราคิดนะเนาะก็ได้เราก็พี่น้องในหมู่กลุ่มแล้วละเรื่องการที่แบบเราก็พูดนะเนาะบางทีแบบเวลาเราคุยก็ผู้สนทนาไม่ว่าใครๆถ้าก็คือตั้งจิตไว้ว่าถ้าท่านพูดเรื่องของ ในคนอื่นในทางที่ไม่ดีเนาะเราก็จะเราก็จะไม่ส่งเสริมอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> เราจะไม่พูดตามด้วยแล้วเราจะไม่จะไม่ไปร่วมบำเพ็ญด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็เลย เดี๋ยวพี่ขอปิดกล่อง <laughs> คนหลัง เดินผ่านท่านกำลังจะไปทำงานเนี่ยก็ก็ก็เลยบางทีก็พอพอนั้นก็ พอก็มาเล่ากับพี่น้องเนาะว่าเออวันนี้เราผ่านนะอะไรเงี้ยนะที่นี่พี่น้องก็บอกว่าเออ บางทีก็ปล่อยให้ท่านพูดไปเงี้ยนะแล้วเราก็มานั่นทีหลังแต่เราจะไปตัดบทเลยว่าเออเราไม่ให้พูดละอะไรเงี้ยเนาะทีนี้เราก็เออเออใช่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 จริงๆนะเนาะแต่พอที่เวลาคนนั้นเออขอขยายแต่คำขอขยายของเราอะนะขยายว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนาะแล้วทีนี้พอเราพูดไปแล้วนะจบไปแล้วมันก็จบไปแล้วเนาะแต่ทีนี้พอพอมานั่นก็พี่น้อง บายบาย <laughs> เออทีนี้พอมาคิดเอ๊ะถ้าการที่เราจะขยายก็เหมือนเราการแก้ตัวก็คือเราไปพูดถึงในสิ่งที่ไม่ดีของคนคนนั้นที่เราเคยรู้จักอะไรเงี้ยนะเราก็มาเอานี่เนาะเราก็ทำผิดอีกแล้วนะแล้วเราบอกว่าเราจะไม่ส่งเสริมเออคือไม่ไม่ไปพูดให้ถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีหรือว่า แต่ทีนี้พอนั่นทุกทุกมันก็มาจริงๆเรื่องมันจบไปแล้วนะแต่เราเอามาทำทุกทับถมตนอะไรเงี้ยนะก็คือเราก็ต้องอธิบายว่าเออเหตุผลว่ายังไงยังไงมันก็ถูกต้องแล้วแต่ว่าแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพอพอนั้นมันมาทุกทุกเนี่ยพูดผิดอีกแล้วเนี่ยเนาะทีหลังไม่ต้องพูดเลยคือกิเลสของเราเนี่ยนะว่าทีหลังไม่ต้องพูดอะไรเลยฟังแต่พี่น้องอย่างเดียวเราไม่ต้องออกความเห็นเราไม่ต้องคิดว่าเรามีสภาวะเนี่ยนะแต่เราก็บอกตัวเราเองนะนั่นมันไม่ใช่ตัวตนของเรานะเออเราคือเราเป็นคนกล้าพูดพูดผิดเราก็ยอมรับผิดอะไรเงี้ยนะแต่ว่าพอนั่นก็แบบช่วงนี้ก็เหมือนมีกิเลสนะคะบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรหรอกฟังเฉยๆก็พออะไรมีอยู่ในมุมของเราก็พอเราไม่ต้องไปออกความคิดความเห็นอะไรเงี้ยนะนี่ก็คือกิเลสตัวที่ต่อที่ต่อสู้ตัวนี้นะคะแต่ว่าพี่จะบอกตัวเองนะนี่ก็คือไม่ใช่ตัวตนของเราเราไม่เชื่อหรอกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือน พูดง่ายๆว่าพูดก็กิเลสนะว่าเราแต่ถ้าเราเชื่อเราพูดไม่ต้องทำเงี้ยเนาะเราก็จะออกห่างจากหมู่กลุ่มไปเรื่อยๆเงี้ยเงี้ยเราก็คือเพราะนั้นเราก็จะพยายามเข้ามาแต่ว่ากิเลสก็โอ้ตอนนี้เรางานเยอะเงี้ยนะเราไม่สะดวกมันจะมีข้ออ้างอย่างนี้อย่างนี้ตลอดนะคะนะก็เลยพยายามนำตัวเองเข้ามาหาหมู่กลุ่มแล้วก็มามาส่งการบ้านนะคะแต่พี่ก็ต่อสู้ก็ชนะบ้างไม่ชนะบ้างนะคะแต่ก็แต่ถ้ามีเวลาตอนไหนที่เราเข้ามาได้เราก็จะเข้ามานะคะแต่สำหรับคือกิเลสว่าอ๋อเราอยู่นี่เราเรามีความสุขที่ท่านอาจารย์บอกอยู่เราสุขแล้วละเราก็ ทุกเล็กๆน้อยๆแต่เล็กๆน้อยๆสักวันมันก็สะสมนะคะพี่ก็พยายามเอาตัวนี่นะออกไปคือพี่ต่อสู้คือความที่แบบไม่อยากเข้าหมู่กลุ่มหรือไม่อยากเข้าไปสนทนาธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็พี่น้องแล้วก็ตอนมาเราก็รอแต่พี่น้องโทรมาแต่เราไม่เคยโทรไปนะคะอันนี้ก็เป็นตัวมันมันมันลบนะกิเลสมันพาเราลบนะคะอันนี้ก็คือกิเลสการบ้านของพี่เรื่องนี่เรื่องอะไรตอนนี้ก็คืออะไรชอบอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยงานเรามากงานเราเยอะเรายังทำไม่ได้เราเข้าไปคุยไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยนะจ๊ะ <laughs> นี่แหละค่ะกิเลสตัวใหญ่ของพี่เลยค่ะ
อ๋อ อ้าวนั่นแหละมันไม่มันชอบอะไรเราก็ทำตรงข้ามอาจารย์บอก <laughs> วิธีแก้นะมันชอบอยู่เงียบๆใช่ไหมก็ออกมา <laughs> หาสู่ชุมชน ค่ะมาเข้าหมู่นี่แหละพี่โยเอามาแบ่งปันนี่แหละจับกิเลสมาส่ง ค่ะ ตัวที่มันไม่อยากทำมันจะพาเราหนีออกจากหมู่นั่นแหละเราก็มาทำตรงข้ามเลยค่ะโอ้ไปหาหมู่นี่แหละเจริญไปหาหมู่นี่แหละดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกกับมันเลยค่ะ ค่ะอนุโมทนานะคะที่ที่มาแบ่งปันวันนี้ค่ะสาธุค่ะ
คุณค่ะ
มีพี่น้องเรายกมือแล้วเรียกเรียกลูกค้าได้ดีนะพี่โย
เชิญพี่น้องท่านอื่น เชิญเลยค่ะ
<laughs> มีพี่น้องเรายกมือมาแล้วค่ะ
ขอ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 เป็นคนช่วยพักเวบักพักเบรกกันแล้วกันค่ะขอเสียบในตอนที่ว่างๆก็เห็นใจอยู่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำนะคะ แต่มันก็เราช่วยกิเลสของเราด้วยนะคะช่วยช่วย เอ่ออะไรดันกิเลสออกไปด้วยก็คือเราขอฟังเงียบๆเราไม่ต้องพูดก็ได้อะไรนี่นี่ก็คือที่การที่เขามาฟังนะคะแต่ว่านี่ก็ออกมาเปิดเผยแล้วค่ะเขาก็ รู้อยู่ค่ะพอเราทันเขาก็หายไป <laughs> แต่ว่าพอเราเงียบๆห่างไปก็กลับมาอีกเนี่ยค่ะก็กำลังต่อสู้อยู่นะคะขอบคุณค่ะที่ให้โอกาสมาร่วมบำเพ็ญด้วยค่ะ